เอ้ยครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้อยู่ในรายการKITTYJUNG กันแล้วผม วันนี้ผมก็จะมายังไง สอนยิงฟรีคิกแบบหลอกยิง3จังหวะกันครับผม วิธีทำง่ายๆครับผม หรือใครที่รู้แล้วก็อาจจะทำง่ายกว่าเดิมเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงดูครับ อ้าว เฮ้ย โอเคครับ นี่ครับ แล้วก็ให้คนสุดท้ายยิง โอ้ชนคาน โอเคครับก็วิธีทำง่ายๆครับผม อันดับแรกก็เรียกเพื่อนเราออกมาก่อนครับเรียกมาที่อยู่นั่นแหละ3คน แล้วก็กด DS ครับผมพอคนแรกผ่านกด DS ซ้ำ แล้วกด CA ครับผมแล้วก็ให้คนสุดท้ายยิง เนี่ยครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ ข้างล่างคลิปด้วยครับผมวิธีทำ เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบครับ ตอนแรกก็กด DS พอคนแรกผ่านก็กดเหมือนเดิมครับแล้วตามด้วย DA DA ปุ๊บแล้วให้คนสุดท้ายยิงแบบนี้ครับ ก็ ง่ายๆครับผม แล้วก็ ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับแต่ถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you ครับ